แต่ไม่ได้โควิด
โอ้ย
ยังไม่ทันที่เรา
ป่ามาดูบุญชู
มาหาบุญชูหรอก
กี่ครั้งก็ยัง
มาหาบุญหลานรัก
เขามาดูบุญชูหรอกนะ
หล่อไหม
หรอ
หรอ
หล่อเจ้าของนะ
เฮ้ย เจ้าของเรากว่า อย่าเพิ่งไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดีมาโชว์ก่อน
โชว์รถก่อน
โชว์อะไร
เนี่ยรีบมาเพราะว่าจะมาดู
เออเดี๋ยว
ร้องเพลงก่อนก็ได้ร้อง
เลยเนี่ย
มาจาก
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่
เออ
มาจากปาจีนนะ
จะรีบมาดูนะเนี่ย
มาจากมาจีน
พี่แอนมาจากปาจีนเลยนะ
ทุกคนมาชม
ต้องไปตรง
เฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ชื่นชมหน่อย
ขอชื่นชมพี่กันหน่อย
เออ
ไม่ได้เจอตั้งนาน
ตั้งนานนะคิดถึงปะเนี่ยคิดถึงเราปะ
ถึงทำไม
ตอบตรงวะ
มีอะไรอัปเดตเปล่าเออมีอะไร
คิดถึงคิดถึงคิดถึง
เออ
อัปเดตปะ
เออ
ไม่ไม่เล่าเลย
เล่าสู่กันฟังได้
วาเลนไทน์ไปไหนอ่ะ จะได้เจอป่ะวัน
วาเลนไทน์
อุ้ยอุ้ย
ไทน์ไปไหนอ่ะ มีงานปะมีไปไหนปะ
วาเลนไทน์
โอ้เนี่ย
ไปไหนสักวันเถอะ
วาเลนไทน์ทำอะไรพี่ปอ
มีงานปะ ไป
บายเด็ก
บายบาย
แต่บายดีครับ
พี่กันเปิดสลูปหน่อยดิ
เปิดไฟให้หน่อย
เปิดสลูปหน่อยดิ
เปิดสรุปให้ดูหน่อย
เปิดทำไมมันไม่มีอะไรให้ดูเลย
เอาอยากเห็นออกสลูปไงเออ
เออไม่เคย
เอออยากเห็นอะไรบ้างอะโชว์หน่อย
เท่เท่
ไม่เอาเหนื่อย
ก็โชว์แป๊บเดียว
เฮ้ยนิดเดียว
เดียวเดี๋ยวเปิดเปิด
เดี๋ยวไป
ไม่ทันไม่ได้เจอกันตั้งนาน
เอง เอ้ยมีไฟแล้วอ่ะเออ
เออเปิดเปิดเอง
สว่างดี
เปิดไงวะ
ทำไมมันซูมอยู่อะ
ได้ยังเฮ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไหน
อ่าเอาหัวโผล่ขึ้นไปด้วย
อ่า
เอ้ยไม่ไม่
อ่ะเฮ้ยค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ด้วยเดี๋ยวก่อน
ติ๊งตองว่ะ
มันต้องแบบ
ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันตื่นเต้นแล้วไม่เคยแบบ เออ ไหนโชว์ไฟหน่อยดิ
ไฟอะไรวะ
เจ็ดร้อยล้านอันอะ
ไม่มี
โชว์เพลงในรถหน่อยดิ
เอาไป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 เดี๋ยวมืด
ได้ได้ได้
โชว์เพลงในรถด้วยเออ
เออไม่ให้เราทดลองนั่งคนละทีเหรอ
ขอฟังเพลงในรถจนจบสักเพลงได้ปะ เออ ขอฟังเพลงจบเพลงหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้
ว่ายังไงอยากรู้ระบบเสียงมัน
โอ้โห
โอ้ยโคตรเพราะเลย